คนเกิดปีนักษัตรวอกปีลิงเป็นนักษัตรพลังธาตุโลหะ เดือนมกราคมเป็นเดือนฉลูพลังดินธาตุไม้ พลังธาตุโลหะของคนปีลิง ได้รับการส่งเสริมจากพลังธาตุของเดือน และเดือนวัวยังเป็นนักษัตรคู่มิตรกับคนปีลิง ส่งผลให้ในเดือนนี้คนปีลิงมีความคล่องตัวราบรื่นทางด้านการงานการเงิน มีโชคลาภและผู้สนับสนุนช่วยเหลือ มีโอกาสหรือพบลู่ทางในการสร้างรายได้ ในครอบครัวอาจมีเรื่องที่น่ายินดี ด้านการงานเป็นช่วงที่งานราบรื่น หากค้าขายจะมียอดขายเพิ่ม ด้านการเงินคล่องตัวมีโชคลาภ ด้านความรักถ้อยทีถ้อยอาศัยเข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพในเดือนนี้ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วยครับ แนะนำให้คนปีลิงใส่เสื้อผ้าสวมเครื่องประดับโทนสีธาตุโลหะ เพื่อช่วยเสริมพลังธาตุทำให้คนปีลิง มีโอกาสมีโชคลาภทางด้านการงานการเงินคล่องตัวดีขึ้นครับ